สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ น้ำมะขาม ทำน้ำมะขามเปียกใส่น้ำแข็งรับประทานชื่นใจนะคะ ทีนี้มะขามเปียกที่เราซื้อมานี้ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นห่อที่เราซื้อมาทีเนี้ย ที่เขามาทำอาหารทำแกงส้มอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็แกะออกมา เป็นก้อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะทำเราก็เอาไปล้างน้ำให้ล้างน้ำสักครั้งหนึ่งนะคะ เอาให้ฝุ่นออก แล้วเราก็ฉีกเอาซางตรงนี้ออกค่ะ เอาพวกซางอันนี้เราฉีกออกหมดให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวแต่เนื้อเราก็มาแช่น้ำ เอาน้ำสะอาดสะอาดแช่ แล้วน้ำตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาต้ม เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อเลยนะคะ ที่เราซื้อมานี่เขาแกะเม็ดออกแล้ว สะอาดมากเลย เราต้องเอามะขามใหม่ๆนะคะ ดูมะขามอย่าให้ดำค่ะ เอาให้มะขามสีใหม่ๆหน่อย แล้วจับดูนิ่มๆนะคะ เวลาทำขึ้นมามันจะหอมกลิ่นมะขาม แล้วมันจะหอมมาก เดี๋ยวเรามาทำต่อรู้ว่าใส่หม้อมาต้มกันนะคะ ทีนี้เราก็ ลงไปต้มทั้งเนื้อเลยนะคะ เปิดไฟค่ะ ทีนี้อันนี้มันอาจจะเข้มข้นไปแล้วก็ต้องเติมน้ำนะคะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายจะหวานมากน้อยก็อยู่ที่เราชอบนะคะ ให้ออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่เกลือนิดนึง ตัดเค็มนิดนึง อมเปรี้ยวหวานจะอร่อย เวลาใส่น้ำแข็ง รับประทานแล้วสดชื่นดี มะขามเปียกนี่เป็นเวลาถ้าคนที่ ธาตุหนักดื่มน้ำมะขามเปียกจะดีมากเลยค่ะ ทำให้ระบายท้องได้ดี มะขามเปียกนี่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ทำรสชาติให้เขาเข้มข้นหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาใส่น้ำแข็ง แค่มันก็จะอร่อยมาก เราจะเติมน้ำตาลอีกหน่อยนะคะ ใส่เกลือสักครึ่งช้อนชาค่ะ มะขามใหม่ๆนี่มันก็จะหอมเลยนะคะเวลาเดือดขึ้นมาจะกลิ่นมะขามหอมมากเลย ถ้ามะขามเก่าทำน้ำมะขามไม่ได้นะคะ มันจะไม่หอม ต้องใช้มะขามใหม่ๆค่ะ ฟองแล้วก็ตักออก เอาฟองทิ้งไป เวลาทำเราก็ชิมดูนะคะว่าชอบหวานมากหวานน้อยก็ เติมได้ ร้อน ใส่เกลือนิดนึงรู้สึกจะตัดเค็มน้อยไป หวานอีกหน่อย พอน้ำตาลละลายก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นก่อนแล้วมาใส่น้ำแข็งค่ะ แล้วเวลาจะนั่นเดี๋ยวเราจะตัก กองพวกนี้ออกกอง กากออกนะคะ เราพักให้เขาเย็นแล้วทีนี้เราจะรับประทานใช่ไหมคะแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่นะคะ เราทำทานเองก็น้ำแข็งในตู้เย็นนี่แหละค่ะ แต่ต้มให้เขาเข้มข้นนะคะ เอาหวานหวานเปรี้ยวๆหวานหวานตัดเค็มหน่อยนึง นี่ค่ะ เมื่อกี้ชิมดูแล้วอร่อย <laughs> บางคนรับประทานแล้วเขาก็บอกว่าขับเสมหะได้ดีมากนะคะ ระบายท้องก็ดีค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ